อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานก็คือว่า เพื่อนสมาชิกได้ พูดหลายท่านนะครับ เรื่องราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำความจริงต้องขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานนะครับว่าราคาพืชผลการเกษตรเนี่ย ช่วงเวลานี้เนี่ย ถ้าผมจะพูดภาพรวมเนี่ย ต้องถือว่าดีขึ้นเกือบจะเรียกว่าทุกตัวครับตรงกันข้ามกับความ รู้สึกหรือความเข้าใจที่เราบอกว่ามันตกต่ำจนติดปาก ข้าว ราคาความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะถ้าจะไปพูดข้าวเปียกข้าวแห้งข้าวเดี๋ยวเถียงกันเอาข้าวมาตรฐานกลางที่เขายอมรับกันเป็นราคา ข้าวความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาข้าวเปลือกเจ้าก็แล้วกันครับที่ท่านบอกว่า โลห้าหกบาทตอนนี้ข้าวเปลือกเจ้าเนี่ย เฉลี่ยปีหกสี่ปีที่แล้ว ตันละ แปดพันเก้าร้อยสิบแปด บาทครับ เดือนมกราหกห้าเดือนเดียวเดือนที่แล้ว แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท แล้วก็เดือนกุมภาเท่าวันเวลาที่ผมนับวันมาเฉลี่ยเนี่ย แปดพันสามร้อยยี่สิบเก้า แล้วครับไป แปดพันสามร้อย มันสำปะหลัง เมื่อก่อนโลบาทกว่าบาทแปดบาทเก้า สองบาทหนึ่งตอนนี้มันสำปะหลังสองบาทห้าสิบ สองบาทหกสิบ บางช่วงไปสองบาทเจ็ดนะ ยางพารา ที่ท่านบอกสามโลร้อยนะ เมื่อวานก็ยังมีเพื่อนสมาชิกพูดถึงอยู่ขออนุญาตกราบเรียนครับวันนี้หรือวันสองวันหรือช่วงระยะเวลานี้ ยางแผ่นดิบชั้นสามไปโลละหกสิบบาทห้าสิบห้าสตางค์ น้ำยางสด ไปโลละหกสิบห้าแล้วครับ จากรายได้ประกันแค่ห้าสิบเจ็ด ขี้ยาง หรือยางก้อนถ้วย รายได้ประกันกิโลละยี่สิบสามบาทตอนนี้ไปยี่สิบห้าบาทหกสิบห้าบางช่วงไปยี่สิบเจ็ด และถ้าราคานี้ท่านบวกเลยอีสานบวกอีกหนึ่งบาท ผมถึงบอกว่าช่วงเวลานี้ยุคนี้นะราคาพืชเกษตรดีเกือบจะเรียกว่าทุกตัวที่ผมย้ำหลายยุคหลายครั้งในที่ประชุมปาล์มน้ำมันยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับสองบาทกว่า เฉพาะวันสองวันนี่เอาตัวเลขเฉลี่ยนะครับแปดบาทสิบถึงเก้าบาท นี่ผมพยายามลดแล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้มันสิบ สิบเอ็ด สิบสองบาท ข้าวโพด ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องความชื้นมาตรฐานกลางที่เขาไปเก็บราคาเป็นสถิติ ราคาประกันแปดบาทห้าสิบเมื่อก่อนโลหกบาทเจ็ดบาทเดี๋ยวนี้สิบบาทครับและสิบบาทยืนมาพอสมควรแล้วไม่ใช่สิบบาทวันเดียวแล้วผมเอามาพูด อันนี้ก็คือราคาพืชผลเกษตรไม่นับผลไม้ครับ ยิ่งผลไม้ยิ่งไปโลดใหญ่ ทุเรียน ราคาเฉลี่ย ปีหกสี่นะครับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้าแปด เอาว่าหนึ่งร้อยสิบสี่บาทต่อกิโลสูงสุดสูงไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทครับ ราคาทุเรียนมังคุด ราคาเฉลี่ยปีหกสี่เพราะมันมีบางช่วงต่ำเช่นที่นครช่วงออกเยอะและติดโควิดลงไปซื้อไม่ได้อันนั้นเลยฉุดราคาลงมาเยอะ แต่ราคาเฉลี่ยสี่สิบ แปดบาทเจ็ดสิบเจ็ดสูงสุดไปถึงสองร้อยสิบครับ เกรดดีๆช่วงที่ราคาพีคมากๆมะพร้าว สิบสองบาทสี่สิบเจ็ด เมื่อก่อนราคาตกร้องกันตลอดแล้วสูงสุดมะพร้าวเนี่ยไปสิบหกบาทห้าสิบหกสตางค์ นี่ก็คือราคาลองกองเบอร์หนึ่งไปสามสิบสองบาทปีที่แล้วเฉลี่ย แล้วก็สูงสุดถึงห้าสิบบาท นะครับลำไยราคาเฉลี่ยเกรด เอ นะครับปีหกสี่ทั้งปียี่สิบเอ็ดบาทหกสิบห้าทั้งหมดนี้ก็คือภาพที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนกับท่านประธานให้เห็นว่าราคาพืชเกษตรเราก็ดีขึ้น นะครับแล้วก็ต้องถือว่าดีมากๆตามสมควรแก่เหตุและถ้าพืชเกษตรตัวใดเกิดราคาตกเช่นข้าวปาล์มมันยางข้าวโพดรัฐบาลก็ยังมีนโยบายประกันรายได้เกษตรกร เข้ามาช่วยค้ำจุน เช่น ถ้าสมมุติว่า ปาล์ม วันนี้เก้าบาทเกิดต่ำกว่าราคาประกันคือสี่บาทลงไปเหลือสองบาทห้าสิบ ท่านเอาไปขายได้สองบาทห้าสิบเข้ากระเป๋าซ้ายยังมีกระเป๋าขวาบาทห้าสิบที่เป็นส่วนต่างโอนเข้าบัญชีโดยตรงให้อีก ทำให้ท่านได้สี่บาทเป็นหลักประกัน ข้าวเปลือกเจ้าก็หมื่นบาทเป็นหลักประกัน ข้าวโพดก็แปดบาทห้าสิบเป็นหลักประกันยางก็ถ้าน้ำยางก็ห้าเจ็ดประกันขี้ยางก็ยี่สิบสามบาทเป็นหลักประกัน มีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งถามเมื่อวานบอกว่าประกันรายได้เอื้อนายทุนหรือเปล่า ผมขอตอบเลยครับเอื้อเกษตรกร เพราะประกันรายได้มันจะไปเอื้อนายทุนได้ยังไงครับ ถ้าราคาตกส่วนต่างมันโอนเข้าบัญชีธนาคารโดยธกสเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงหายหกตกหล่นไม่ได้กี่ตังก็เท่านั้นเกษตรกรเอาบัญชีไปอัปเดตแล้วก็เบิกตังมาได้เลย นี่ก็คือสิ่งที่ผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนให้เกิดความชัดเจนกับท่านประธาน อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่อง ปุ๋ย ความจริงผมตอบในสภานี้มาหลายครั้งครับแต่วันนี้ก็จำเป็นต้องย้ำอีก ปุ๋ยแพง จริงไหมครับ จริงครับ ปุ๋ยแพงเพราะอะไรครับหนึ่งน้ำมันแพง และกินนี่น้ำมันก็ขึ้นไปดูยังไม่มีทีท่าว่ามันจะหยุดตรงไหน อันนี้ก็มันเป็นทั้งโลกครับ แล้วก็ปุ๋ยมันเป็นต้นทุนขนส่ง ของปุ๋ย น้ำมันเป็นต้นทุนขนส่งของปุ๋ยที่ผมกราบเรียนท่านประธานแล้วนะครับขณะเดียวกัน by product ของน้ำมันเอาไปทำแม่ปุ๋ย เพราะฉะนั้นมันก็แพงตามกันไปแล้วที่สำคัญปุ๋ยมันแพงช่วงปีที่แล้วปลายปีกับจนถึงเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ประเทศ ที่ผลิต ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะจีนเก็บ ปุ๋ยไว้ใช้ในประเทศ เพราะเข้าฤดูหว่านไถ ขณะเดียวกัน เขา เน้นเรื่องนโยบายความมั่นคงทางด้านอาหารก็ต้องเก็บปุ๋ยไว้ทำการเกษตรแล้วก็ลดกำลังการผลิตลงมาก่อนเข้าโอลิมปิกฤดูหนาวเพราะต้องการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม มันก็เลยมีผล ปนๆกันรวมทั้งอินเดียครับประมูลปุ๋ยล็อตใหญ่ไปทั่วโลกทำให้ปุ๋ยไปกองอยู่ที่อินเดียเยอะ ตลาดก็ขาดเพราะฉะนั้นราคาปุ๋ยมันก็ขึ้นลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่า กระทรวงพาณิชย์ก็พยายามตรึงราคาไว้เจรจากับผู้นำเข้าสิบเก้าบริษัทไม่ให้ปรับราคาขึ้นไป แล้วก็พยายามกดราคาไว้แต่กดในลักษณะที่ไม่ถึงกับจะทำให้เขาสิ้นเนื้อประดาตัวนำเข้าไม่ได้เพราะถ้าเขาขาดทุนยับเยินเขาไม่นำเข้าปัญหาใหม่มาปุ๋ยขาดอีกครับเกษตรกรกำลังลง ฤดูใหม่และจะเอาปุ๋ยที่ไหนใช้อันนี้ก็ต้องดูความพอดีอยู่ตรงไหนเพราะเราต้องแก้ปัญหาหลายส่วน นี่ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตกราบเรียนนะครับแต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็พยายามร่วมมือกับกระทรวงเกษตร มันอาจจะไม่ใช่หน้าที่โดยตรงทั้งหมดของกระทรวงพาณิชย์เราก็จัดปุ๋ยราคาถูกสี่ล้านห้าแสนกระสอบ แปดสิบสี่สูตรลดราคาลงมาจากหน้าโรงงานนะครับกระสอบละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทกรกฎาถึงธันวาปีที่แล้วจบแล้วครับปรากฏว่าสี่ล้านห้าขายได้ทั้งหมดสามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นกระสอบ ก็ช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรที่ซื้อในนามกลุ่มและสหกรณ์นะครับซื้อที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสหกรณ์จังหวัดพาณิชย์จังหวัดอย่างที่ผมเคยชี้แจงไปแล้ว แล้วก็นอกจากนั้น มีเพื่อนสมาชิกถามว่าทำไม จึงไม่ใช้เงินรัฐบาล ในการเอาเงินสักก้อนหนึ่งมา อุดหนุน เพื่อให้ราคาปุ๋ยมันลดลง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเกษตรกร ผมขออนุญาตกราบเรียนว่าผมก็พยายามทำครับแต่มันก็ติดเงื่อนไขข้อจำกัดที่ผมก็ไม่ตำหนิใคร สิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ทำก็คือ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกสี่ กระทรวงพาณิชย์ของงบกลางไปครับ เก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท เพื่อเอาเงินจำนวนนี้มาช่วยลดราคาปุ๋ยกระสอบละห้าสิบบาท แล้วก็ ช่วย ผู้นำเข้ากระสอบละสามสิบห้าบาทให้หลายฝ่ายได้ช่วยกันนำเข้ามาเพื่อเพิ่มปริมาณปุ๋ยราคามันจะได้ลดลง แล้วก็ช่วยดอกเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรสหกรณ์ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหกเดือนเพื่อส่งเสริมการที่จะให้กลุ่มเกษตรกรสหกรณ์ไปซื้อปุ๋ยหน้าโรงงานและเอามาขายให้สมาชิกจะได้ราคาถูกลงลดคนกลางลงไป อันนี้ก็ปรากฏว่า วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสี่ สำนักงบ ตอบกระทรวงพาณิชย์ว่าไม่ใช่หน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ เรื่องปุ๋ย ก็เป็นอันว่า ยุติไป เพราะบอกว่าเป็นเรื่องของการผลิต แต่ น่าจะเป็นหน้าที่ของกระทรวงเกษตร อย่างไรก็ตามผมก็ไม่ละความพยายามนะครับ สามกุมภาพันธ์หกห้า ไม่กี่วันมาเนี่ยครับผมก็ทำหนังสือของงบไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านคราวนี้ไปขอเป็นงบเงินกู้ เพื่อจะได้เลี่ยงคำว่างบกลาง เพื่อมาชดเชยดอกให้ผู้นำเข้าและสหกรณ์ สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อจูงใจให้ผู้นำเข้าเกษตรกร นะครับไปซื้อปุ๋ยจากโรงงานเหมือนเดิมอีกอย่างที่ผมเรียนมาขายสมาชิกมันจะได้ราคาต่ำลงมาบรรเทาความเดือดร้อนทั้งระบบไม่ได้ก็เอาเฉพาะสมาชิกสหกรณ์กลุ่มสหกรณ์ก็ยังดีก็ขณะนี้รอผลการพิจารณาของฝ่ายเลขาอยู่คือสภาพัฒน์ เรื่องยังไม่เข้าอนุกรรมการ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสี่ กระทรวงเกษตร ขอเงินกู้ไปของบเงินกู้ครับห้าร้อยเจ็ดสิบล้านเพื่อชดเชยกระสอบละห้าสิบบาท เหมือนกันกระทรวงพาณิชย์ทำไม่ได้กระทรวงเกษตรก็เลยทำ จะได้ลดลงมาสิบล้านกระสอบ ตอนนี้ก็ติดขั้นตอนอีกครับอนุกรรมการเงินกู้พิจารณาบอกว่าไม่ตรงวัตถุประสงค์การกู้เงิน ก็คือสภาพัฒน์ก็คงจะต้องรอกรรมการใหญ่อนุเคราะห์ต่อไปว่าจะทำยังไงกันดีแต่ผมเชื่อว่าทุกฝ่ายก็ร้อนใจท่านนายกก็ร้อนใจเรื่องปุ๋ยพวกเราก็ร้อนใจเพราะเห็นใจเกษตรกรก็ขอให้กระบวนการเหล่านี้ได้ดำเนินการต่อไป นะครับว่าจะหาข้อยุติอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเรียนก็คือทุกฝ่ายก็เป็นห่วงเกษตรกรด้วยกันทั้งสิ้นนะครับอย่างไรก็ตามข่าวดีนิดนึงครับ ผมให้ หลายฝ่ายช่วยประเมิน ว่าแนวโน้มราคาปุ๋ยในตลาดโลกมันจะลดลงมาบ้างหรือไม่ ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีการปรับลดลงมาครับ เหตุผลก็เพราะว่าจีนเนี่ย จะเริ่มผลิตปุ๋ยมากขึ้นเพราะว่าโอลิมปิกฤดูหนาวยุติแล้ว แล้วก็นอกจากนั้นอินเดียประมูลปุ๋ยไปแล้วประมูลในราคาต่ำครับปีนี้เพราะฉะนั้นมันจะชี้นำราคาตลาดให้มันลดลงมาตามราคาประมูลที่อินเดียประมูลได้ แล้วก็ที่ผ่านมาปุ๋ยมันแพงขึ้นมากทำให้หลายประเทศในโลกชะลอ <coughs> หลายประเทศในโลกชะลอการซื้อปุ๋ย เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ราคาปุ๋ยเนี่ยมันมันเริ่มปรับลดลงมาดูจากราคาแม่ปุ๋ยโลกนะครับ ท่านจะได้พอเห็นอนาคตรางๆเดือนธันวาหกสี่ราคาแม่ปุ๋ยโลกอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ต่อตัน เก้าร้อยห้าสิบสามพอมามกรา ลงไปเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วครับพอเดือนกุมภาเหลือหกร้อยหกสิบห้า เหรียญต่อตันเพราะนั้นแนวโน้มราคามันอาจจะเริ่มลดลงแล้วนะครับซึ่งผมก็ขออนุญาตที่จะกราบเรียนว่าก็จะพยายามติดตามอะไรที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ลดภาระได้ก็จะพยายามช่วยอะไรที่จะทำให้ราคาพืชผลดีขึ้นได้เพื่อให้ท่านมีรายได้มากขึ้นลดต้นทุนได้มากขึ้นก็เป็นหน้าที่ที่พวกผมรัฐบาลท่านนายกกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรก็จะเข้าไปช่วยดูนะครับสุดท้ายครับ เรื่อง ผลไม้ ที่จะไปจีน เพื่อนสมาชิก เป็นห่วงเรื่องด่าน ว่ากลัวว่าจะส่งผลไม้ที่จะออกในช่วง มีนาเมษาพฤษภาช่วงนี้ครับโดยเฉพาะในภาคตะวันออกไปไม่ได้และติดด่าน ก็ขออนุญาตเรียนกับท่านประธานอย่างนี้นะครับเพื่อเข้าใจง่ายๆว่าปกติเนี่ย ประเทศไทย ส่งผลไม้ไปจีนเนี่ยผ่านสามทางครับ หนึ่งทางเรือ มากที่สุดห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สองทางบก คือ ผ่านจากนครพนมเข้าลาวไปเวียดนามแล้วก็ไปด่านจีนสามด่าน โยอี้กวนผิงเสียงตงซิง แล้วก็สี่ ผ่านไทยไปลาวแล้วไปเข้าจีนทางซ้ายของแผนที่ไปด่านโมฮั่น อันนี้คือทางบกทางบกเกิดขึ้นเพราะว่า ส่งทางเรือค่าเฟรทแพงมาก ค่าตู้ก็แพงมากค่าเรือก็แพงก็เลยหันมาส่งทางบกมากขึ้นทางบกก็ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนิดหน่อยส่งทางอากาศ ส่งทางอากาศก็ไปลงสนามบินที่เมืองจีนสิบสนามบิน ท่านจะได้เห็นภาพรวมไม่ใช่ทั้งหมดไปทางบกนะครับไปทางเรือเป็นหลักเมื่อก่อนและปัจจุบันนี้ก็ยัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่โดยประมาณ อันนี้สมาคมผู้ขนส่งสินค้า แจ้งให้ทราบ ปัญหาปีหกสามกับหกสี่ ทางบก สี่ด่านที่ผมเอ่ยชื่อไปแล้วมีปัญหาปิดปิดเปิดเปิด เราก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันเพราะนโยบายปัญหาโควิด ล่าสุดหนักข้อก็คือนโยบายของจีนเรื่อง zero โควิดคือให้โควิดเป็นศูนย์ปลอดโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นปัญหาที่ทำให้ผลไม้ไปจีนเนี่ยติดขัดขลุกขลักแต่อย่างไรก็ตามเราร่วมมือกับทูตพาณิชย์ทูตเกษตรกระทรวงต่างประเทศที่ประจำอยู่เมืองจีนรวมทั้งในประเทศแก้ปัญหามาได้ โดยลำดับทำให้ปีหกสี่เรายังส่งผลไม้ไปจีนได้ปริมาณสูงมากครับ ปีหกสามได้ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทครับส่งผลไม้อย่างเดียวไปจีน พอมาปีหกสี่ได้ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท แต่ว่าเพื่อนสมาชิกก็เป็นห่วงว่าแล้วปีหกห้ามันจะเกิดเหตุการณ์ปัญหาขึ้นอีกหรือไม่เพราะท่านไปตรวจสอบและพบว่ามีบางด่านปิด บางด่านเปิดความจริงผมตรวจสอบล่าสุดนะครับทูตพาณิชย์ทูตเกษตรรายงานอธิบดีรายงานผมเมื่อเช้าเลยครับเพราะว่าต้องการให้อัปเดตที่สุด ปรากฏว่าขณะนี้สี่ด่านสำคัญโยอี้กวนตงซิงพิงเสียงโมฮั่น ยังเปิด ทำการอยู่ทั้งสี่ด่านแต่ สถานการณ์ เข้มงวด คือจากเมื่อก่อนสุ่มตรวจเป็นคันๆไปว่าติดโควิดไหมแต่เดี๋ยวนี้แนวโน้มที่เกิดขึ้นและเป็นปัญหาก็คือเปิดตรวจทุกตู้ ว่ามีโควิดหรือเปล่า ทั้งหมดนี้ทำให้การจราจรติดขัดมากครับ แล้วก็ติดขัดไม่ใช่เพราะรถผลไม้ไทยติดขัดมีสินค้าจากเวียดนามสินค้าจากลาวสินค้าจากที่อื่นอีกเพราะนั้นก็ติดเป็นสิบกิโลจริงๆซึ่งมาตรการซีโร่โควิดมันเป็นนโยบายประเทศอื่นเขาประเทศจีนเราไม่อยู่ในฐานะที่จะไปให้เขาเปลี่ยนนโยบายได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ เราพยายามทำก็คือว่า ให้ทูตพาณิชย์ทูตเกษตรกระทรวงต่างประเทศรายงานทุกวันผมติดตามตลอดระยะเวลา นะครับแล้วก็ ขณะนี้สิ่งที่เราพยายามเจรจาก็คือว่า เจรจากับจีน ขอให้ ลง ที่ผ่านกระบวนการอบรมหลักสูตรปลอดโควิด หรือที่เรียกว่ามี จี เอ็ม พี plus ที่มีเอกสารรับรองว่าเขาตรวจทำอย่างเข้มข้นเรียบร้อยแล้วสามารถผ่านด่านจีนได้โดยไม่ต้องเปิด ทุกตู้ขอให้ใช้แค่ระบบสุ่มปกติ ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการของการเจรจาอยู่นะครับถ้าประสบความสำเร็จก็จะช่วยแก้ปัญหาไปได้บ้าง แต่ ทั้งหมดนี้ก็ยังขอกราบเรียนว่าผลไม้ไทยก็ยังไปได้ ไปทางเรือไปทางอากาศแล้วก็ไปทางบกถ้าติดขัดตรงไหนก็จะเร่งแก้ปัญหาหน้างานให้ดีที่สุดครับแล้วก็ทันเหตุการณ์ที่สุด